เราชอบคิดกันว่าโลกหมุนเร็วจนเราตามไม่ทันไม่จริงคำนี้คือข้ออ้างโลกหมุนไม่เร็วขนาดนั้น เราเห็นอยู่แล้วว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนี่ย AI มาละวันนี้ทดแทนคนหรือยังก็ยังอ่ะ you เห็นอยู่แล้วว่าอนาคตจะเป็นยังไง วันนี้คุณทำอะไรล่ะคุณเป็นคนขับรถอย่างเงี้ยคุณรู้อยู่แล้วว่า AI เดี๋ยวจะขับรถเองได้ วันนี้คุณทำอะไร ถ้าวันนี้คุณไม่ทำอะไร วันนี้คุณถูกทดแทนอ่ะมันไม่ได้โลกเปลี่ยนเร็วเกินจนคุณตามไม่ทันนะแต่คุณแค่ไม่มีความกระตือรือร้นในการเปลี่ยนแค่นั้นเอง you เป็นแค่เป็นคนที่แบบ research ให้กับนาย นายถามอะไร you ตอบตามนั้น เดี๋ยว you ก็โดนทดแทนครับ เพราะเดี๋ยวนายก็จะใช้ ChatGPT แทน หรือถ้า you เป็นเภสัชที่แบบ อ๋ออาการอะไรครับ อ๋อยานี้อันนี้อันนี้ครับ เดี๋ยว you โดนทดแทนครับเพราะมันง่าย คุณก็พิมพ์ใน ChatGPT เนี่ยอีกหน่อยคนเข้าไปร้านยานะไม่จำเป็นต้องคุยกับคนละ แค่พิมพ์อาการเป็นอะไร แล้วก็ AI ก็เอาอันนั้นให้เรา so เราต้องเริ่มคิดวันนี้ว่าโอเคเรามีอะไรที่เราสามารถ add value ให้กับสังคมได้มากยิ่งขึ้น It's very important. ถ้า you เป็นคนตัดต่อเงี้ยแล้ว you เห็นว่า AI ตัดต่อได้แล้ว you ต้องถามตัวเองว่าเออแต่ I ถ่ายได้นะ I จัดไฟได้นะ I ทำเสียงได้นะ I ทำซับได้นะ I แปลภาษาได้ด้วย I create ได้ด้วย I กำกับได้ด้วย you ทดแทนยากละ So you have to start thinking today. โลกไม่ได้เปลี่ยนเราตามไม่ทันครับ AI happen today. So เรารู้อยู่แล้วว่า where is it going? ไม่มีใครสงสารคุณนะครับ วันที่งานคุณถูกทดแทน วันที่คุณเสียงานไป วันที่ร้านค้าคุณต้องปิด วันที่อาชีพคุณไม่ต้องการแล้ว ตอนที่คุณตกงานไม่มีใครสงสารคุณนะครับส่วนถ้าวันนี้คุณไม่ทำอะไรในการ avoid disruption หรือการพยายาม disrupt ตัวเอง วันนั้นก็จะมาครับ โลกไม่เคยหมุนเร็วจนเราตามไม่ทัน แต่เราแค่ไม่อยากเปลี่ยน